คุณปู่ เริ่มรับราชการกรมแผนที่ ตำแหน่งสุดท้ายหัวหน้าแผนกยากรมเกษตรและการประมง ทดลองปลูกข้าวสาลี ประกวดพันธุ์ข้าวสาลีได้ที่สองของโลก บริจาคที่ดินสร้างสี่แยกสะพานควาย รับราชการสนองพระเดชพระคุณตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกจนได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์พระยาสาลีรัฐวิภาค คุณตา เอกอัครราชทูตไทย ประจำสหราชอาณาจักร และประธานศาลฎีกา คุณพ่อ ผู้บุกเบิกพลังงานไทย สมรสกับดาวจุฬาคนแรก
เด็กชายพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาค ซนมากๆแต่ก็ฉลาดสุดๆชอบเล่นและสะสมโมเดลเครื่องบิน
ถ้าให้อยู่บ้านจะพังบ้านไหมนะ ลูกส่วนมากทำไม่ดี ไปกับพ่อนะ
พ่อเป็นคนตั้งใจทำงานมีระเบียบวินัยพ่อพาผมไปทุกที่
จำไว้นะลูกเรามีโอกาสมากกว่าคนอื่น จงใช้ความรู้ช่วยคนอื่นที่ขาดโอกาสด้วย
สอบเตรียมทหาร อยากเป็นทหารเหมือนพ่อใฝ่ฝันขับเครื่องบินรบ สอบข้อเขียนผ่านร่างกายไม่ผ่านสายตาสั้น
ไม่เป็นไรลูก ค่อยเป็นนักกฎหมายเหมือนคุณตาก็ได้
จบประถมและมัธยมเซ็นทรัลเรียน
ป.ตรีนิติศาสตร์ ม.ธรรมศาสตร์ เรียนจบแล้วใจยังอยากเป็นทหาร ไปสมัครทำงานทหาร เจอเหตุการณ์บางอย่าง ผิดหวังกับบุคคล
เขาไม่ใช่ทหารแบบพ่อ
จากนั้นแน่วแน่เดินหน้าทางกฎหมาย หนึ่งปีจบเนติบัณฑิต เรียนต่อป.โทมหาวิทยาลัยทูเลนสหรัฐ
ผมเรียนควบสองด้าน ใบหนึ่งกฎหมายอเมริกันทั่วไปใบสองกฎหมายเปรียบเทียบศึกษาโครงสร้างกฎหมายประเทศต่างหมายสากลและการประยุกต์ใช้ขอไม่สอบผู้พิพากษาก่อนนะครับขอเป็นทนายหาประสบการณ์ก่อนครับแม่
ทำงานอยู่กับสำนักงานทนายความที่ปรึกษาระหว่างประเทศบริษัทหนึ่ง เห็นมุมมองเอกชน ปัญหาเจ้าหน้าที่รัฐ
กฎหมายเชิงปฏิบัติด้านธุรกิจ
จากนั้นสอบรับราชการผู้ช่วยผู้พิพากษาพระบรมราชวาทครั้งที่เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณให้ทำหน้าที่โดยยึดหลักความถูกต้องและความยุติธรรมที่แท้จริงบนพื้นฐานของความซื่อสัตย์สุจริตเพราะความยุติธรรมที่เป็นธรรมอย่างแท้จริง จะทำให้สังคมสงบสุขได้และประเทศก็จะอยู่ได้ จึงยึดเป็นแนวคิดในการทำงานยุติธรรมค้ำจุนชาติ คดีลุงขโมยนุ่น
นุ่นวางไว้ริมถนนไม่ได้อยู่ในบริเวณบ้าน ที่บ้านทิ้งจึงเก็บไป
องค์ประกอบมันไม่เข้าคดีอาญา ทางสำนวนฟ้องมาอย่างไง สภาพแวดล้อมทำให้เชื่อได้ว่าทิ้งจริง สอบใหม่ ผมจะตัดสินของผมแบบนี้ สังคมไทยขาดโอกาสทางการศึกษาพอสถานะเป็นชาวบ้าน
ก็ถูกปฏิบัติอีกอย่างหนึ่ง
มันไม่ถูกต้อง จะทำอย่างไรให้ชาวบ้านมีสิทธิเสรีภาพในการทำกิน โดยไม่รู้สึกว่าถูกกลั่นแกล้ง กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิต ต้องปรับปรุงให้เข้ากับบริบทสังคมไทย
เดินไปสู่เส้นทางนักการเมืองพรรคประชาธิปัตย์เพื่อร่างและผลักดันกฎหมายสร้างความเป็นธรรมให้ประชาชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พรบข้อสัญญาไม่เป็นธรรม สองพันห้าร้อยสี่สิบ พรบหัวประมูล สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สอบทุจริตซื้อปุ๋ยปลอม ศาลสั่งจำคุกทั้งหมด สอบทุจริตการจัดซื้อสำนักงาน เอส เอ็ม อี Bank ปกป้องเงินรัฐ สี่ร้อย ล้าน สอบทุจริตค่าโง่ทางด่วนปกป้องเงินรัฐ หกพันสองร้อย ล้าน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เปิดโปงการแก้ไขทะเบียนสมาชิกพรรคการเมืองย้อนหลัง กกต.ถูกจำคุกยกเลิกเลือกตั้ง พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ใช้ความรู้ด้านกฎหมาย ช่วยพลเอกปฐมพงษ์เกษรสุข ยกร่างกฎหมายระเบียบราชการทหารฉบับใหม่ ใช้จนปัจจุบัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม ฟื้นฟูกองทุนยุติธรรม ปรับนโยบายและหลักเกณฑ์ใหม่ เพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายและคดีความ ช่วยคดีความชาวบ้าน เก้าร้อย ครัวเรือน ครั้งแรกของกระทรวงยุติธรรม ในการออกกฎกระทรวง กำหนดเกณฑ์ขายตลาดทรัพย์สินลูกหนี้ เพื่อความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย ดำเนินการร่างเองทั้งหมด ออกแบบกระทรวงยุติธรรมแห่งใหม่ จารึกข้อความ
ยุติธรรมค้ำจุนชาติ
ฝากไว้ตวนใจ ลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีดูแลด้านกฎหมาย แต่งตั้งไปทำแผนฟื้นฟูการบินไทย
รับทราบครับ
บอร์ดสี่คนช่วยการบินไทยรอดการล้มละลาย สู่กำไรมหาศาล แต่งตั้งไปเจรจาทางกฎหมาย คดีเหมืองทองอังอามู
เจรจายุติข้อพิพาทเชิงหลักการสำเร็จเราประกาศเป็นทางการ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ผมขอรื้อคดีค่าโง่โฮฟิลครับ ยินดีกับคนไทยด้วยครับรัฐไม่ต้องเสียค่าโง่ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่งตั้งไปดูแลปัญหาการร้องเรียนผู้ร้องทุกข์
ผมจะเร่งดำเนินการโดยเร็วครับ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน
ออกประกาศกระทรวง ให้ผู้ค้าน้ำมันแจ้งต้นทุนให้รัฐ ครั้งแรกในรอบ ห้าสิบเอ็ด ปี เพื่อให้รู้ต้นทุนจริง บริหารค่าไฟให้ลดลงต่อเนื่องสองปี จาก สี่จุดเจ็ดเจ็ด บาทเหลือ สามจุดเก้าสี่ บาทหน่วยตัวสัญญาปตต่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขายเกินราคาสัญญา
เงินส่วนต่างเป็นเงินของประชาชน ไปตรวจย้อนหลังแล้วเรียกเงินคืนมา เรียกเงินก้อนแรกคืนได้แล้ว สี่พันสามร้อย ล้านบาท ปีย้อนหลัง หกสิบสาม อีก หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท ยังไม่ได้คืน
ตรึงก๊าซไม่เกิน สี่ร้อยยี่สิบสาม บาท สิบห้า กิโลกรัม
คุมน้ำมันไม่ให้สูงเกินไป
ผมเพิ่มรายได้ให้ชาวบ้านไม่ได้ แต่ผมช่วยลดต้นทุนชีวิตได้ ผมยกร่างกฎหมายสามฉบับ ร่างกฎหมายกำกับกิจการน้ำมัน ไม่ให้ปรับราคาทุกวัน ราคาเป็นธรรมตามต้นทุน ร่างกฎหมายระบบสำรองน้ำมันของรัฐ เพื่อให้รัฐควบคุมกลไกราคา ไม่ถูกเอกชนขูดรีด สร้างอำนาจต่อรองวิถีโลก กฎหมายส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ สะดวกลดขั้นตอนซับซ้อนชีวิตง่ายขึ้น หลังคาขายไฟคืนรัฐลดการซื้อไฟ ทิ้งทวนการเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานยุติการส่งออกน้ำมันไปกัมพูชา
ซื่อสัตย์สุจริตตั้งแต่รากเหง้า อยากเป็นทหารเหมือนคุณพ่อ
เป็นนักกฎหมายเหมือนคุณตา
จากผู้พิพากษาก้าวสู่การเมือง เพียงเพราะคดีลุงขโมยนุ่น อยากให้กฎหมายปกป้องประชาชน ความยุติธรรมที่เป็นธรรมอันแท้จริง จะทำให้สังคมสงบสุขและประเทศจะอยู่ได้
ยุติธรรมค้ำจุนชาติ